สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตรและในครั้งนี้ครับ เป็นการวางเอาตัวรถทดสอบ GLA สองศูนย์ศูนย์ Progressive มาทดสอบครับ จากเดิมนะครับที่ทีมขับซ่าของเราเคยมีการนำเอาเจ้า GLA สามสิบห้า ใน body style ที่เป็น AMG DYNAMIC มา คราวนี้เนี่ยเราเอาตัวรุ่นที่เป็น GLA สองร้อย Progressive มาทดสอบบ้างครับ จะเห็นว่าจากที่ผ่านมาเราเคยทดสอบในกลุ่มของ A-Class ตั้งแต่ในตัว เอ สองร้อย AMG DYNAMIC ซึ่งก็จะเห็นว่าโหมี trim option เต็ม แล้วคนก็บอกว่า โห เอามาทดสอบแต่ตัวรุ่นท็อปของเต็ม แล้วรุ่นที่ใช้จริงปกติแล้วเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ออปชันแบบไหน เพราะฉะนั้นในครั้งนี้มาครับ มาดูในรายละเอียดของเจ้า GLA สองร้อย Progressive ซึ่งในจุดที่แตกต่างกันเนี่ยใน trim เดิมเนี่ยเราจะเห็นว่าฝั่งของ GLA เดิมในโค้ดที่เป็นตัว เอ็กซ์ หนึ่งห้าหก นะครับ ซึ่งในโฉมของ GLA ใน generation ที่หนึ่งเนี่ยมีการวางแยกชัดเจนครับ เริ่มต้นที่เป็น GLA สองร้อย แล้วก็ GLA สองห้าศูนย์ ซึ่ง สองห้าศูนย์ ก็จะเป็น trim ตกแต่งแบบ AMG DYNAMIC ทั้งคู่มีขนาดเครื่องยนต์แตกต่างกัน มีการตกแต่งที่แตกต่างกัน แต่พอมาโฉมนี้ครับ ถือเป็น generation ที่ สอง มีการปรับขนาดของแพลตฟอร์มใหม่ เปลี่ยนมาใช้ตัว เอ็ม เอฟ เอ ทู แพลตฟอร์ม ซึ่งแพลตฟอร์มนี้มีจุดที่โดดเด่นหลาย ๆ ส่วนด้วยกันครับ มีขนาดมิติของตัวรถ ระยะฐานล้อที่ยาวและกว้างมากขึ้น มีการวางรูปแบบให้แพลตฟอร์มใหม่นี้เนี่ยรองรับการใช้งานร่วมกับตัวเครื่องยนต์ และก็body style ที่แตกต่างกันถึง แปด รูปแบบด้วยกัน ไล่มาตั้งแต่ชุด A-Class ที่เป็นซีดานที่เป็นฮัชแบ็กฝั่งของ CLA ฝั่งของ GLA ไล่ไปจนถึง GLA สี่สิบห้า AMG และ สี่สิบห้า เอส นอกจากนั้นยังสามารถที่จะรองรับการใช้งานในกลุ่มของรถที่เป็นไซส์ขนาดใหญ่อย่าง จี แอล บี ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถรองรับการใช้ขนาดที่หลากหลาย ความกว้างภายใน การปรับขนาดของตำแหน่ง การวางเบาะชุดหน้าและรวมถึงทางด้านหลัง มันได้ความกว้างมากกว่า GLA เดิมเยอะมาก แต่จุดที่หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วคราวนี้เนี่ย GLA สองร้อย AMG DYNAMIC กับ Progressive คันนี้มีส่วนที่แตกต่างกันที่จุดไหนบ้าง มาดูรายละเอียดทางด้านนอกกันเลยครับ โดยใน trim ในรูปแบบของ Progressive Style มีการใช้ชุดโคมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance เหมือนกัน ซึ่งจะแตกต่างในส่วนของพื้นสีกระจัง จากในรุ่น AMG DYNAMIC ที่เป็นสีโครเมียม แต่ในรุ่น Progressive จะเป็นพื้นสีดำ ส่วนชายล่างของชุดกันชนจะตัดด้วยผิววัสดุโครเมียม มุมมองทางด้านหน้าหากเปรียบเทียบในรุ่นที่เป็น Progressive Style กับ AMG DYNAMIC จะเห็นว่า มีการวางเรื่องของชุดไฟหน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี High Performance เหมือนกัน ตำแหน่งของโลโก้รวมถึงเส้นคาดบนชุดหน้ากระจังแบบเดียวกัน โดยชุดโลโก้จะมีเรดาร์เซนเซอร์อยู่ ส่วนของพื้นผิวกระจังจากในรุ่น AMG Dynamic ที่เป็นสีโครเมียม และชายล่างตัดแบบขอบสีดำ ฝั่งของ Progressive จะเป็นพื้นผิวกระจังสีดำกับชายล่างตัดขอบแบบโครเมียม เมื่อมาดูทางด้านข้างจะเห็นว่าในชุดแพลตฟอร์มใหม่นี้ เอ็ม เอฟ เอ ทู จะมีการวางเรื่องของขนาดระยะช่วงฐานล้อที่กว้างมากขึ้น รูปทรงสไตล์ของตัวรถ รวมถึง roofline แนวของกระจกบังลมหน้าชุดเสา A-pillar ยกเป็นมุมสูงมากขึ้น รวมถึงแนวเส้น slope ของหลังคาทางด้านหลัง โดยในส่วนของหลังคายังมีชุด roof rack โครเมียม ซึ่งสามารถรองรับน้ำหนักได้ ซึ่งถ้าเทียบในเรื่องของความสูงและระยะห่างจากพื้น ในรุ่น Progressive จะมีground clearance ที่มากกว่าในรุ่น AMG Dynamic ถ้าเทียบถึงขนาดล้อในฝั่งของ AMG Dynamic จะเป็นล้อขอบ สิบเก้า แบบ AMG ห้า ก้านคู่ ส่วนในรุ่น Progressive นี้จะเป็นขอบ สิบแปด ไฟว์ Twin Spoke ซึ่งก็จะเป็นสไตล์ที่ให้ขนาดของแก้มยางสูงมากกว่า รับกับช่วงล่างในสไตล์ comfort สามารถรองรับซับแรงสั่นสะเทือนสะท้านได้ดีกว่า ส่วนทางด้านท้ายชุดกันชนล่างจะมีขอบตกแต่งเป็น trim โครเมียม พร้อมทรงปลายท่อคู่ และให้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนเหมือนกัน ซึ่งตำแหน่งในการติดตั้งชุดเซ็นเซอร์รอบคัน จะมีทางด้านหน้า หก ตำแหน่ง และทางด้านหลัง หก ตำแหน่ง เพื่อรองรับการทำงานของตัวชุดระบบเข้าช่วยจอดในช่องจอดแบบอัตโนมัติ และจากการพัฒนาชุดแพลตฟอร์มใหม่ นอกจากขนาดมิติของตัวรถที่ใหญ่มากขึ้นแล้ว พื้นที่สัมภาระทางด้านท้ายยังมากขึ้นกว่าเดิมถึง สิบสี่ ลิตร ทำให้เนื้อที่ทางด้านท้ายมีถึง สี่ร้อยสามสิบห้า ลิตร และชุดเบาะยังออกแบบดีไซน์ให้สามารถแยกพับได้ สาม ส่วน ในชิ้นกลางที่สามารถพับลงไปได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สามารถใส่ของที่มีความยาว โดยยังนั่งได้ครบทั้ง สี่ ตำแหน่ง หรือพับแนวข้างแยกเป็น สี่สิบ ยี่สิบ และ สี่สิบ ซึ่งจะทำให้ความจุเพิ่มมากขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ลิตร ก็จะเห็นนะครับว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ที่เน้นเรื่องของความ comfort หรือว่าสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสูงของช่วงล่างที่สูงขึ้นอีก สิบห้า มิลลิเมตร ได้ขนาดของซีรีส์แก้มยางที่สูงมากขึ้น ก็จะเน้นในเรื่องของการใช้งานที่ให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ ซึ่งก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัวฝั่งของตัว สองร้อย ที่เป็น AMG Dynamic นะครับ มาดูการออกแบบภายในห้องโดยสารกันต่อเลยครับ มาถึงภายในห้องโดยสารนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่า โอ้โห ถ้าอยากได้ GLA ที่มันเป็นตัวเต็มเนี่ย จะต้องไปที่ AMG Dynamic เท่านั้น แต่ฝั่งในการวางอุปกรณ์ของ trim ภายในห้องโดยสารของเจ้า GLA สองร้อย Progressive เนี่ย จริงๆ แล้วในคอนเซปต์ที่ตั้งใจวางเนี่ย ในเรื่องของอุปกรณ์พื้นฐานความสะดวกสบาย เรื่องของอุปกรณ์ที่เป็น trim option หลักๆเนี่ย ถูกวางตั้งใจให้ มีครบเหมือนเหมือนกันครับ เริ่มต้นในฝั่งของตัวชุดพวงมาลัยที่เป็นรูปแบบของ multifunction มีชุดปุ่มควบคุมแบบสัมผัส แยก สอง ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายควบคุมชุดจอกลาง เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นการควบคุมตัวหน้าจอ cluster เรือนไมล์ยาวในรูปแบบเดียวกันนะครับ ในส่วนของหน้าจอกับเรือนไมล์ที่เชื่อมต่อถึงกันในรูปแบบที่เป็น Panorama Wide Screen นะครับ แต่ว่าฝั่งของ cluster ในรุ่นที่เป็น Progressive เนี่ยจะลดจาก สิบจุดสองห้า นิ้ว เหลือ เจ็ด นิ้ว ถ้าอย่างนี้เนี่ยอาจจะบอกว่าแล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะ เราเคยทดสอบแล้วครับ ในฝั่งของตัว เอ สองร้อย AMG นะครับ แล้วก็รวมถึงตัว Mercedes AMG สามสิบห้า เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบในรายละเอียดของอุปกรณ์ในการตกแต่งของ trim รอบคันนี้กันครับ ส่วนของภายในห้องโดยสารถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งของ AMG DYNAMIC ใน Progressive อาจจะมีบางส่วนที่แตกต่างในเรื่องของ trim การตกแต่งรวมถึง Ambient Light แต่ฝั่งที่ให้ในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function Sport Steering Wheel ซึ่งเป็นรูปทรงสไตล์ สาม ก้าน พร้อมหุ้มหนัง Artico โดยมีฝั่งทางด้านขวาของก้าน Multi Function ควบคุมชุดเรือนไมล์หรือว่า cluster ที่สามารถปรับเปลี่ยนสไตล์การแสดงผลของตัวชุดหน้าจอ และรวมถึงการควบคุม Infotainment ต่างๆ ซึ่งที่ชุดพวงมาลัยยังมีชุดแป้น Paddle Shift เพื่อควบคุมการทำงานในการเปลี่ยนตำแหน่งของชุดเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด แบบ เจ็ด จี ดี ซี ที อีกด้วย โดยฝั่งทางด้านซ้ายจะเป็นส่วนของการควบคุมชุดหน้าจอกลาง เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ซึ่งการให้ฟังก์ชันที่ชุดเบาะคู่หน้าเป็นแบบเดียวกันกับของ AMG DYNAMIC โดยเบาะทั้งคู่สามารถปรับได้ทั้งหมด สิบสี่ ตำแหน่ง พร้อมระบบดันหลัง พร้อมการปรับ Lumbar Seat และ Memory สาม ตำแหน่งในทั้งสองฝั่งของผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้า ซึ่งถ้าไล่ในส่วนของอุปกรณ์ภายในทางด้านหน้า จากทางด้านบนจะเห็นว่ามีชุดสวิตช์การทำงานของระบบ เอส โอ เอส พอรถคันนี้มีระบบ Mercedes Me Connect พร้อมซิม สี่ จี แอล ที อี อยู่ภายใน โดยการทำงานของระบบ เอส โอ เอส หากตัวรถมีการชนด้วยความรุนแรงสูง ชุดแอร์แบ็กทำงาน หรือผู้ขับเลือกกดสัญญาณ ศูนย์ call center ก็จะส่งความช่วยเหลือมายังพิกัดของตัวรถ ถัดลงมากระจกมองหลังแบบ frameless และชุดหน้าจอกลาง เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ จะเป็นขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วเหมือนๆกับในรุ่น AMG DYNAMIC โดยมีระบบปรับอากาศชุดแอร์เป็นแบบไฟฟ้า Thermomatic Automatic Climate Control ถัดลงมาที่ชุดคอนโซลกลาง Touchpad จะเป็นแบบใหม่ ซึ่งรองรับการใช้งานแบบปัด กดสัมผัส และรวมถึงใช้ปลายนิ้วในการเขียนข้อความ ซึ่งชุดหน้าจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นี้ยังรองรับการใช้งานของ Apple CarPlay และ Android Auto อีกด้วย ก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเกิดแบบต้องการสไตล์สปอร์ตจ๋าโอ้โหฉันต้องได้เต็มเท่านั้น belt แดง เบาะเย็บเส้นด้ายตัดขอบสีแดงต่างๆเหล่านี้คงจะต้องไปที่ฝั่งของ AMG Dynamic เพราะว่าจะได้ผิวของชุดเบาะที่มีการเย็บวัสดุหนังสลับลายกันเป็น Dinamica Microfiber นะครับ แล้วก็รวมถึงการตกแต่งในส่วนที่มี Ambient Light ต่างๆ เข้าไปถึงตรงชุด Ambient Light ของช่องแอร์เลยทีเดียว แต่ในคันนี้เนี่ยในฝั่งที่เป็นความสะดวกสบายหลักๆเนี่ยยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จุดเด่นของตัวชุดแพลตฟอร์มใหม่อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยพอเป็น เอ็ม เอฟ เอ ทู นะครับในแพลตฟอร์มมีขนาดมิติที่ใหญ่มากขึ้น จุดเด่นกับการออกแบบภายในของตัวรถที่โดยรวมมีรูปทรงที่ใหญ่มากขึ้นนี้เนี่ยพอเข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ยเต็มๆครับ เรื่องของระยะของชุดปรับเบาะการรองรับการใช้งานในฟังก์ชันความปลอดภัยชุด Airbag เจ็ด ตำแหน่ง รวมถึงรูปทรงดีไซน์พื้นฐานแพลตฟอร์มนี้เนี่ยยังทำให้ที่นั่งทางด้านหลังกว้างมากขึ้นอีกด้วย ด้วยการปรับมุมองศาของตัวชุดเบาะและพนักพิง แนวของเนื้อที่เหนือศีรษะทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลัง จึงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวครับ และในเรื่องของระบบอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย ต้องบอกว่าทั้งคู่นี้วางให้มาเต็มเหมือนเหมือนกัน กุญแจที่ให้เป็นแบบ Keyless Go ที่สามารถเปิดตัวรถได้จากทุกตำแหน่ง ทั้งประตู สี่ บานและฝาท้าย ชุดระบบความปลอดภัย นอกจากเรื่องของเตือนการชนทางด้านหน้า ยังมาพร้อมกับระบบ Active Brake Assist ที่ช่วยเบรกอัตโนมัติ หากเกิดโอกาสที่จะชนทางด้านหน้า และในเรื่องของการเข้าจอด นอกจากจะมีชุดกล้องหลัง พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันรวมกันถึง สิบสอง ตำแหน่งแล้ว ยังมาพร้อมกับระบบช่วยจอดแบบอัตโนมัติ Active Parking Assist ซึ่งระบบจะช่วยสแกนหาช่องจอดทั้งฝั่งซ้ายและขวาแบบอัตโนมัติ ซึ่งผู้ขับขี่สามารถเลือกได้ทั้งรูปแบบของการจอดเข้าซองและการจอดแบบขนาน และในส่วนขุมพลังเครื่องยนต์ในรุ่น GLA สองร้อย Progressive และตัว AMG Dynamic ต้องบอกว่าใช้พื้นฐานบล็อกเดียวกัน ที่เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า กับแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งเป็นแบบ Flat Torque เริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง สี่พัน รอบ ทำงานจับคู่กับชุดเกียร์แบบ เจ็ด สปีด เจ็ด จี ดี ซี ที ซึ่งเป็นแบบ Dual Clutch ให้การตอบสนองอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ภายในเวลา แปดจุดเจ็ด วินาที และสำหรับการขับขี่ การใช้งานภายในเมือง หรือว่าวิ่งลอยตัว เครื่องยนต์บล็อกนี้ยังมีระบบ Cylinder Shut Off ซึ่งจะหยุดการทำงานของชุดลูกสูบถึง สอง สูบ เพื่อให้ใช้เชื้อเพลิงลดลงในช่วงความเร็วต่ำ และยังรองรับการใช้งานเชื้อเพลิงตั้งแต่แก๊สโซฮอล์จนถึง อี แปดสิบห้า โดยการตอบสนองสามารถปรับเลือกโหมดในการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมด Eco Comfort Sport จนถึง Individual ที่สามารถปรับแยกเซตน้ำหนักของพวงมาลัย การตอบสนองของเครื่องยนต์ รวมถึงการตอบสนองต่อการขับขี่ในฟังก์ชันการทำงานของระบบ อี เอส พี ก็จะเห็นนะครับว่าการมาของเจ้า GLA สองร้อย Progressive ในครั้งนี้ หลายคนอาจจะมองว่า อ๋อ Progressive รุ่นล่าง รุ่นเริ่มของน้อยนะครับ ในฝั่งของตัว สองร้อย ที่เป็น AMG DYNAMIC ของชุดแต่งอุปกรณ์อาจจะมองว่าเต็มกว่า แต่ถ้าดูในรายละเอียดจะเห็นว่าความจริงแล้วเป็นการวางในแต่ละรุ่นเพื่อที่จะหาตัวกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกัน ในฝั่งของตัว AMG DYNAMIC อาจจะเห็นเรื่องของความสปอร์ต การให้ belt สีแดง การวางเรื่องของชุด trim ตัวเบาะที่มีการวางวัสดุที่แตกต่าง ชุดหน้าจอที่ดูเป็น widescreen เหมือนกัน ฝั่งของจอที่เป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ทู ขนาดไซส์ที่เป็น สิบจุดสองห้า นิ้วเหมือนกัน ซึ่งแตกต่างที่ส่วนของเรือนไมล์ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมีบางส่วนที่ถูกตัดทอนอุปกรณ์ออปชั่นของตัว trim ภายในลดลงไป แต่ภายนอกเนี่ยในฝั่งของการปรับเปลี่ยนชุดช่วงล่างที่เป็น comfort ที่มีความสูงเพิ่มมากขึ้น การลดขนาดของขอบล้อลง แต่ว่าได้ซีรีส์ยางที่มีแก้มสูงมากขึ้น มีอารมณ์เป็นเซ็ตช่วงล่างในสไตล์ comfort ก็ทำให้การใช้งานในรูปแบบของความนุ่มนวลและความอเนกประสงค์เนี่ยแตกต่างกัน ในเรื่องของระดับราคามีส่วนต่างอยู่ สองแสน บาท ระหว่างตัวรุ่น AMG DYNAMIC กับตัว Progressive ถ้าวางเปรียบเทียบฝั่งของตัวคู่แข่งที่มีเครื่องยนต์รุ่นเบนซิน แล้วก็ดีเซลให้เลือก ฝั่งของตัวคู่แข่งอย่างตัว เอ็กซ์ วัน รุ่นดีเซลกับรุ่นเบนซินห่างกันอยู่ สองแสน แล้วก็ถ้าเกิดเทียบ gap ในฝั่งของตัว GLA สองร้อย กับฝั่งของตัวรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลห่างกัน สองแสน แล้วก็ในตัวระดับของตัว AMG กับตัว Progressive ก็ห่างกันอีก สองแสน เช่นกัน เพราะฉะนั้นถือเป็นการเปิดทางเลือกให้คุณสามารถวางรูปแบบสไตล์อุปกรณ์ในการใช้งานที่ตรงกับความต้องการของคุณได้